สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรวมของเก่าหายากของโบราณราคาแพงมาที่ช่องนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบไม่มีกั๊ก กดติดตามเสร็จกดไปที่ช่องจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วก็เลื่อนเลื่อนดู สองร้อย คลิปได้เลยครับ วันนี้ผมจะให้เวลา สาม วิกดหยุดแล้วอ่านเอง หนึ่ง สอง สาม กดหยุดอ่านเองแล้วก็แคปหน้าจอแล้วเนาะ ต่อมาให้ดูที่ภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม แคปหน้าจอได้เลย เห็นตัวหนังสือไหมครับที่มันซ้อนกัน บอกได้เลยว่าเหรียญเนี้ยเพิ่งเจอเป็นเหรียญแรกที่มันซ้อนกันสวยงามขนาดนี้ ด้านซ้ายนี่เรียกว่าซ้อนกันจนแทบจะละลายอะ่ะ แล้วตรงกลางข้างบนนี่ก็ซ้อนกันย้อยมาสวยมาก ส่วนด้านขวาก็ซ้อนกันแบบแบนๆ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายาก เหรียญตลกหรือว่าปั้มเคลื่อนนะครับ เนาะ ก็อย่างที่ว่าครับ พอมันปั๊มไปเป็นหมื่นครั้ง แท่นพิมพ์มันก็ต้องร้อนนะครับ เมื่อพอแท่นพิมพ์มันร้อนมาปั๊มเป็นตัวหนังสือ โลหะมันก็ต้องละลายหลอมละลายเป็นธรรมดา เหรียญที่ปั๊มแรกๆก็จะใหม่กริบแหละครับ นี่คือหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับทุกท่าน ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ กดติดตามได้เลยครับผม สวัสดีครับ